ต่อมา rank A บวกเนี่ยจะเป็นตระกูล เมกาโซมานะครับหรือว่าตระกูลกวางช้างนั่นเอง นะครับผมจะเป็น A บวกเนาะ อันเนี้ยต่อจากนี้จะเป็นกวางต่างประเทศทั้งหมดแหละ ไล่ลงมานะครับ A บวก A B C จะเป็นต่างประเทศทั้งหมดบางคนน่ะถ้าอาจจะยังไม่ได้รู้จักเท่าไหร่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เคย ศึกษาหรือว่าไม่ได้เคยแบบว่า เลี้ยงด้วงมาก่อนเนี่ยก็จะอาจจะไม่รู้จักได้นะครับผมไอ้พวกนี้ทั่วไปด้วงทั่วไปเนี่ยบางคนอาจจะยังรู้จักอยู่เพราะมันเป็นด้วงไทย ตัวแรกครับผม Megasoma elephas นั่นเองกวางช้างเผือกนะครับผม ตัวนี้ กวางช้างเผือก rank A Megasoma elephas นะครับ เป็นกวางที่ เขาเรียกว่ากวางช้างนะเพราะลักษณะมันตัวใหญ่นะครับผมเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่เนาะ ในที่นี้เนี่ยที่มีกวางที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นเฮอร์คิวลิสนะครับผมขนาดใหญ่คือ100มิลขึ้นนะ100มิลขึ้นอันนี้อยู่ที่ประมาณ120ได้ครับผม120ได้นะถ้าเป็นเต็มฟอร์มนะมันจะมีฟอร์มแบบเขาสั้นด้วยนะทุกคนเขาสั้นอันนั้นก็จะราคาก็จะถูกลงไปเนาะ ส่วนใหญ่พวกนี้หลักพันหมดเลยหลักพันหมดเลย ถ้าฟอร์มสั้นกว่านี้เนี่ยราคามันก็จะถูกลงมันจะเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นกวางใหญ่2ตัวเนาะอันนี้170ยาวสุดอันนี้100ประมาณ120มั้งยาวสุดนะครับผมอาจจะมีคนทำได้130หรืออะไรอย่างนี้นะอาจจะมีนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนเราสามารถไปหาข้อมูลได้นะ อันนี้คือคร่าวๆนะ ด้วงเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นกวางขนาดใหญ่หนอนมันจะใหญ่มากนะครับผมพวกกวางขนาดใหญ่ระยะหนอนมันจะนานนะประมาณ2ปีเป็นอย่างต่ำ2ปี3ปีและตระกูลกวางช้างเนี่ยระยะหนอนมันขึ้นชื่อว่าระยะหนอนมันนานมากอยู่แล้วนะครับตระกูลกวางช้างด้วยใหญ่ๆลักษณะ ที่มันกวางช้างเนี่ยมันชื่อว่าช้างเพราะว่าลักษณะมันคล้ายกับช้างนะครับเพราะว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นงวงตรงเนี้ยเหมือนช้างแล้วก็ตัวลำตัวเนี่ยเขาเรียกว่าด้านข้างลำตัวเนี่ยความหนาเนี่ยค่อนข้างหนามากถ้าเทียบกับพวกนี้มันจะเน้นยาวเขาสวยแต่อันนี้มันจะเน้นที่บริเวณหลังมันความกว้างเนี่ยหนานะครับผมหนาเหมือนช้างนะครับผมแล้วก็ลักษณะเป็น งวงแบบนี้ออกมาก็คือกวางช้างเผือกชื่อวิทยาศาสตร์ก็เมกาโซมาเอลฟัสเลยนะครับผมตัวนี้ เป็นกวางจากประเทศ อเมริกานะครับผมอันนี้คือเป็นถิ่นกำเนิดมันอยู่ที่ประมาณอเมริกากลางนะครับอเมริกากลางส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยพวกญี่ปุ่นเขาจะเลี้ยงกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะว่าญี่ปุ่นนะเขาเป็นชาติที่เลี้ยงด้วงมาก่อนเรามากนะครับผมมีการทำหนังสือแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ของด้วงเนี่ยที่เยอะกว่านะครับผม บางคนคือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่นิยมเนี่ยเขาจะเลี้ยงมันจะมีกว่าญี่ปุ่นใช่ไหมมีเฮอร์คิวลิสก็จะนิยมมีนะครับแล้วก็จะไอตัวนี้เหมือนกันไอตัวนี้ประเทศญี่ปุ่นก็มีเลี้ยงนะครับเลี้ยงเยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ด้วงประเทศของประเทศเขาเนาะแค่ว่าชาติญี่ปุ่นเป็นชาติที่เลี้ยงด้วงได้เก่งมากนะครับผม แล้วก็ศึกษามาก่อนเรานะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เราก็ก้าวหน้าไปเยอะนะครับผมก้าวหน้าไปเยอะมากแล้วในวงการของเราเนาะ ก้าวหน้าไปเยอะจริงๆนะผมมีสถิติใหม่ๆอะไรมาเพียบเลยเนาะมีการเพาะเลี้ยงด้วงสายพันธุ์แปลกๆที่ผมแบบไม่เคยเจอมาก่อนนั่นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดถึงกัน ซึ่งไอ้กว่างอันนี้นะครับผม บางคนอาจจะคิดว่า มาจากประเทศญี่ปุ่นหรือมาจากประเทศอะไรนะครับผมอันนี้มาจากประเทศตระกูลช้างเมกาโซมาทั้งหมดมาจากอเมริกาทั้งหมดนะครับ โอเคทวีปอเมริกา ต่อมาเมกาโซมาอีกตัวหนึ่งลักษณะคล้ายกันกับช้างนะครับผม แต่มันเป็นอันนี้เขาเรียกว่าช้างเผือกใช่ไหมอันนี้ภาษาอันนี้คือช้างโนกุนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับเมกาโซมา โนกุไรโนกุไรประมาณนี้นะครับผมชื่อมันเหมือนชื่อญี่ปุ่นแต่ว่ามันเป็นถิ่นกำเนิดมันมาจากอเมริกากลางนะครับผมอเมริกากลางถึงประมาณอเมริกาใต้ อะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงแถวแถวเม็กซิโกอะไรประมาณนี้เนาะอเมริกากลางอันนี้คือถิ่นกำเนิดของมันลักษณะคล้ายกับช้างเผือกนะครับผมลักษณะคล้ายแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าแล้วก็ลักษณะสี มันจะลักษณะสีมันจะไอตัวนี้สีมันจะอ่อนอันนี้สีมันจะเข้มแล้ว มันต้องถ้าเป็นคนเชี่ยวชาญมันถึงจะพอดูออกนะและเข่าหน้ามันจะต่างกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม ตัวนี้มันจะเล็กกว่านะครับผมเล็กกว่าไอตัวฟอร์ม ของ Elephas นะครับ Elephas มันจะ กว่างช้างเผือกมันจะใหญ่กว่านะครับประมาณนี้เนาะช้างเขาเรียกว่าช้างโนกุนะ คนไทยเขาเราในวงการนะเนาะเขาจะเรียกว่าช้างโนกุ นะครับ ต่อมาตระกูลช้างอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตระกูลช้างเผือกอีกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า Megasoma typhon นะครับหรือว่า Megasoma gigas นะครับผมกว่างช้างไทฟอนหรือว่ากว่างช้างจียัส เรียกได้สองชื่อนะครับผมมาจากทวีปอเมริกาเหมือนกันอันนี้จะเป็นอเมริกาใต้นะครับลักษณะไอตัวนี้จะชัดตรงที่ว่าไอสองตัวนี้เขาข้างบนมันจะไม่ยาวนะครับอันนี้เขาข้างบนจะยาวออกมานิดนึงนะฮะลูกมันจะมีขนาดเล็กตรงนี้จะมีเขาข้างบนยาวขึ้นมา อีกเขาหนึ่งนะครับผมถ้าทุกคนสังเกตเห็นอันนี้จะเป็นช้างกียัสนั่นเองครับผม ตระกูลกว่างช้างพวกนี้ราคาสูงนะครับบอกไว้ก่อนราคาสูงมากเพราะมันเป็นกว่างที่ตัวใหญ่นะครับผมเป็นกว่างใหญ่แล้วก็เป็นกว่างต่างประเทศที่ราคาสูงนะครับผม ผมยังไม่เคยเลี้ยงนะก็อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะต่อมา ตระกูลช้างเหมือนกัน เมกาโซมา ตัวนี้ตระกูลช้างเหมือนกัน Megasoma actaeon นะครับผม ตัวนี้เป็นกว่างช้างดำนะครับผมเป็นตระกูลกว่างช้างดำนะแอคเตียนเนี่ย ลักษณะเด่นตรงที่ว่าอันนี้เหมือนกัน Megasoma actaeon เนี่ย มาจากอเมริกาใต้เนาะลักษณะเด่นก็คือ หนอนระยะหนอนเป็นระยะหนอนยาวนานมากที่สุดนะครับผม ระยะหนอนอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีได้นะครับเลี้ยงกันจนลูกโตกันเลยทีเดียวนะฮะ 3-4 ปีนะครับระยะหนอนจากหนอนกลายเป็นดักแด้ประมาณ 3-4 ปีกว่าจะออกมาเป็นช้างแอคเตียนตัวนี้ได้เนาะเป็นกวางที่มีระยะหนอนนานที่สุดครับผม 3-4 ปีกว่าจะเป็นตัวนี้ได้เนาะซึ่งมันก็มีคนเลี้ยงได้นะครับผมมีคนเลี้ยงได้เยอะนะที่ญี่ปุ่นที่ไทยเราก็มีแล้วเหมือนกันนะครับผมกวางช้างแอคเตียนนั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นช้างอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่อยากจะนำเสนอที่ยอดนิยมเหมือนกันเนาะอันนั้นพวกเนี้ยไอ้ช้างพวกเนี้ยทุกคนน่ะแต่ละคนน่ะ จะเคยได้ยินเนาะอันนี้เราเอามาเอาสปีชีส์ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาอีกตัวหนึ่งคือช้างมานะครับผม เป็นกวางช้างเหมือนกันนะเมกาโซมามานั่นเองนะชื่อว่าเมกาโซมามาส่วนใหญ่พวกนี้นะครับผม เขาจะตั้งชื่อตามเทพในตำนานกรีกนะฮะมามันก็คือดาวอังคารใช่ไหมล่ะแอคเตียนก็น่าจะเป็นชื่อเนี่ยแอคเตียนไทฟอนหรือว่าแบบ อะไรเงี้ยนะฮะมันจะเป็นชื่อเทพอะนะครับผมเฮอร์คิวลิสเนี่ยชื่อเทพแน่นอนคอร์ซิทัสในชื่อเทพใช่ไหม มันจะเป็นชื่อเทพนะครับผมเนี่ยอย่างเช่น ด้วงโดยเฉพาะด้วงทางพวกแบบตระกูลอเมริกาเนี่ยที่เป็นมาจากทวีปอเมริกาเนี่ยมันจะมีชื่อที่มันคล้ายๆเทพซะเยอะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเฮ้ยเราลืมอะไรบางอย่างเดี๋ยวก่อน rank S บวกมันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า ทุกคนเราลืมไปได้ยังไง rank S บวกมันมีอีกตัวหนึ่งทุกคนมันมีอีกตัวหนึ่ง นี่ แรง A หมดแล้วนะแรง S บวกนี่อีกอันนึงนี่เลยทุกคน เราลืมได้ยังไงเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญที่สุดเลยนะครับผม S บวกอีกตัวหนึ่งนะครับตระกูลสามเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ สามเขา แอตลาสนะครับผมสามเขาตัวที่2นะครับผมลักษณะเด่นของตัวนี้นะครับผมตัวนี้ถ้าผมไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคนเนาะโลโก้ช่องเราเลยนะครับผมตัวนี้เป็น กวางสามเขาแอตลาสนะโคโคโซมาแอตลาสนะครับผมถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมเนปาลอินเดียอินโดนีเซียนะครับผมมีเหมือนกันในเกาะบอร์เนียวก็มีเหมือนกันนะเหมือนกับคล้ายๆไอ้นี่เลยนะคล้ายๆกับชิลอนเลยนะหรือคอเคซัสเนี่ย เลยนะครับผมกวางสามเขาแอตลาสมีอีกชื่อหนึ่งนะกวางสามเขาเขาใหญ่นั่นเองเพราะว่าพบได้ที่เขาใหญ่นะครับในประเทศไทยบ้านเรานั่นเองนะครับผมเรามีคลิปแนะนำไอ้ตัวนี้อยู่นะเป็นตัวเดียวกันกับในรูปเลยนะทุกคนแต่ว่ามันตอนนั้นเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะเป็นคลิปแบบเมื่อ หลายปีอ่ะเกือบ10 ปีที่แล้วได้ <laughs> เราไปย้อนดูได้นะตัวเดียวกันเลยนะครับผมที่เราชื่อช่องแอตลาสเพราะว่าอันนี้ คุยให้ฟังแล้วกันนะที่เราชื่อช่องแอตลาสเพราะว่าเป็นด้วงตัวแรกที่ผมเลี้ยงนะครับตอนอายุประมาณ12นะ อายุประมาณ12ขวบนะ10 12แถวๆนั้นแหละ12น่าจะ11 12แถวๆนั้นนะครับผมได้เลี้ยงด้วงตัวแรกนะตัวนี้เนี่ยจากสยามบีเทิลเลยนะทุกคน จากสยามบีเทิลเลยแอตลาสคีโบนะตัวนี้มาจากมาเลเซียนะครับผมแอตลาสคีโบมาจากมาเลเซียเป็นด้วงตัวแรกที่ผมเลี้ยงแล้วก็ชอบมันมากนะครับผมก็ถ้าถามว่าด้วงที่ผมชอบมากที่สุดคืออะไรนะครับนี่เลยแอตลาส ก็เลยชื่อช่อง Atlas นั่นเองนะครับผมเป็น Atlas Farm นะแล้วก็จะทำ คลิปด้วงแล้วก็จะมีแบ่งปันขายด้วงอะไรกันบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมให้น้องๆได้รับรู้นะครับว่ามันมีด้วงอะไรที่เราน่าสนใจมากกว่านี้อีกนะ โอเคนะครับผม อันนี้นะต่อมา rank A ก่อนที่เราจะไป rank A นะเอา A บวกก่อน A บวกเนี่ยตระกูลเมกาโซมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีเยอะกว่านี้นะครับ ตระกูลเมกาโซมาเนี่ยมีเยอะกว่านี้แต่อันนี้เราจะเอาแค่ที่เราเคยคุ้นหูกันนะมันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้ามันถามว่ามันมีอีกไหมมันมีอีกนะถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเมกาโซมาอย่างเดียวอะบอกได้นะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้นะ ที่จริงๆมันมีอีกอะเช่นพวกแบบอนูบิสอะไรอย่างเงี้ย ช้างพาเชโก้ อย่างเงี้ย อีกสองสายพันธุ์ที่แบบว่า อาจจะเป็นที่นิยมเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะมันจะมีสองตัวหรืออะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีอีกมากกว่านี้นะเพราะว่าตระกูลช้างเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมแต่นี่คือยอดนิยม5ชนิด นะครับ โอเค ต่อมา เราลืมพูดเรื่องของ กว่างห้าเขาจริงๆห้าเขาในไทยเรามี2ชนิดนะคือสุกิติกับแถบข้างเหลืองนะครับผมซึ่ง2อันนั้นเนี่ย เขาไม่ค่อยเพาะเลี้ยงกันเราเลยไม่ได้เอามาใส่เนาะ นะครับผมแล้วมันก็จะมีตระกูลยูปาทารัสอีกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปต่อจากนี้ไปนะ โอเค มา rank A กันบ้างดีกว่า rank A นะผมให้เป็น rank นี้เนี่ยจะเป็น rank ที่ เขาถ้าคนที่แบบว่ามา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องด้วงแล้วอยากได้ด้วงเนี่ยเราเข้าไปในกลุ่มพวกแบบกลุ่ม Facebook กลุ่มอะไรอย่างนี้ต่างๆลองไปหาใน Facebook เนี่ยก็จะมีบางทีจะมีหนอนพวกนี้ขายอยู่นะเป็นกวางต่างประเทศเหมือนกันแต่เป็นกวางขนาดเล็กละต่างประเทศนะครับผม ราคาไม่แพงมากนะครับกำลังดีนะครับผม ตัวแรกนะครับกวางชนนะครับผม Psilotupus forensis กวางชน forensis นั่นเองนะครับผมบางคนคิดว่ามันคือ พันธุ์เดียวกันกับไอ้นี่นะ Psilotupus gideon นะนี่ Psilotupus gideon ใช่ไหมกวางชนไทยอันนี้ Psilotupus forensis กวางชน forensis นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมาจากอยู่ในทวีปเอเชียนะครับผมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่มีในไทยนะอันนี้ไม่มีในไทยแล้วเป็น น่าจะอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินโดนีเซียแถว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 ประมาณนั้นนะครับลักษณะแตกต่างกันตรงที่ว่าอันนี้มันจะออกลักษณะมันจะออกสีแดงกว่านิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยมันสะท้อนแสงมันเลยเป็นสีแดงนะแต่จริงๆกวางชนของเราถ้าเราแบบมองเห็นจริงๆมันจะเป็นออกดำๆกว่าแต่อันนี้มันจะออกแดงแล้วสีมันจะแตกต่างออกแดงม่วงๆนิดนึงแล้วเขามันจะค่อนข้างมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ เป็นตระกูลไซโลทูปิสเหมือนกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์นะก็มีขายมีหนอนขายมีอะไรอย่างนี้อยู่ต่อไปนี้เป็นกวางขนาดเล็กแล้วเนาะ บางคนเคยได้ยินนะ ต่อไปเป็นตระกูลไดนาเทสเหมือนกันเป็นตระกูลเดียวกับเฮอร์คิวลิสแต่เป็นเฮอร์คิวลิสที่มันมีขนาดเล็กตระกูลไดนาเทสเนี่ยพบในอเมริกากลางเกือบหมดเลยเหมือนกับมีเมกาโซมานะ เป็นอเมริกากลางกับอเมริกาใต้เนาะ ตัวต่อไปนะครับผมแกนตินี่เลย เป็นไดนาเทสแกรนตินะครับผมเป็นตระกูลเดียวกับเฮอร์คิวลิสอยู่ทวีปอเมริกากลางนะ อันนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเลี้ยงเยอะนะครับผมแกรนตินะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับลักษณะคล้ายแกรนติเหมือนกันตัวนี้ครับทีทิอุสนั่นเอง ไดนาเทสทีทิอุสนะครับผมอเมริกากลางกับอเมริกาใต้ นะครับก็มีลักษณะที่คล้ายกันแต่จะมีจุดที่มันแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยเนาะ สังเกตตามรูปภาพนะฮะเหมือนก็จะประมาณนี้เนาะสีเขาอันนี้อาจจะเล็กกว่านิดนึงอันนี้จะใหญ่กว่าเนาะประมาณนี้นะเป็นอันนี้แถบอเมริกากลางนะอเมริกากลางนี่ก็อเมริกากลางเป็นตระกูลไดนาเทสตระกูลเดียวกันเนาะจริงๆไดนาเทสเนี่ยมันมีอีกหลายหลายสกุลเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าที่เราแบบรู้จักกันแล้วมันที่ญี่ปุ่นเลี้ยงเนี่ยจะเลี้ยงบ่อยสองตัวนี้เนาะ เนี่ยเฮอร์คิวลิสอย่างนี้จริงๆมันมีตระกูลไดนาเทส มีอีกเพียบนะครับผม มีอีกเพียบเลยเนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่น จะมีอันนี้นะเฮอร์คิวลิสเนาะ มีแกนติเนาะทิทิอุสเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับเนปจูนอันนี้ก็ตระกูลไดนาเทสเหมือนกันซาตานัสนะครับตระกูลไดนาเทสเหมือนกัน นะฮะและจริงๆมีอีก2ตัวแต่ว่าเราไม่ได้ใส่มาเพราะว่าบางคนไม่ค่อยรู้จักนะครับผมมันก็จะชื่อว่าด้วงกว่าง ไฮลุสนะไดนาเทสไฮลุสกับ ไดนาเทสมายาอย่างนี้นะครับผม2ตัวเนาะตระกูลไดนาเทสก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ซึ่ง2ตัวนี้บางคนไม่รู้จักนะมายากับไฮลุส โอเค พูดถึงตระกูลไดนาเทสไปแล้วเนาะ ก็มาต่อกันที่ rank A ตัวต่อไปที่เราจะจัดอันดับนะครับผมจัดอันดับ rank A ตัวต่อไป นี่เลย เซนทอร์นะครับผม อาโกโซมาเซนทอรัสนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยบางคนนะบาง คนจะคุ้นๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคาเมนไรเดอร์ ตัวร้ายในเรื่องคาเมนไรเดอร์คาบุโตะ The Movie นะครับผม เป็นตัวที่มันสีน้ำตาลนะครับผมตัวสีน้ำตาลคาเมนไรเดอร์ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ว่าในคาเมนไรเดอร์คาบุโตะมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นคาบุโตะใช่ไหมคือพระเอกใช่ไหมแล้วก็จะมีพระรองมันเป็นด้วงคีมดาบญี่ปุ่นใช่ปะคุวากาตะส่วนไอตัว ร้ายในคาเมนไรเดอร์คาบุโตะที่ The Movie อ่ะมันจะมีไอตัวเฮอร์คิวลิสที่มันเป็นสีเทาอ่ะเฮอร์คิวลิสอันนี้คือด้วงตัวนี้แล้วก็คอเคซัสไอตัวสีทองตัวพระเอกที่มัน hyper cock up ได้อ่ะ ถ้าใครดูคาบุโตะน่าจะเข้าใจ ใช่ไหมตัวที่มัน hyper crop up ได้ตัวสีทองอ่ะไอตัวนี้แหละ ไอตัวนี้แหละคือคอเคซัสนะมันชื่อคาเมเลเดอร์คอเคซัสนะแล้วก็คาเมเลเดอร์เฮอร์คิวลิสใช่ไหมและอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะชื่อคาเมเลเดอร์เคนทารอสมั้งเคนทารอสใช่คาเมเลเดอร์เคนทารอสถูกต้องเคนทารอสมาจากตัวนี้นะครับผม ออกโกโซมาเซนทอรัสหรือว่าคนไทยเรียกว่ากวางเซนทอร์นะครับผมลักษณะเขาเหมือนกันเลยนะกับคาเมเลเดอร์ตัวนั้นเหมือนเป๊ะนะฮะทุกคน ตัวนี้เนี่ย จะแตกต่างจากชาวบ้านตรงที่ว่าถิ่นกำเนิดมันอยู่ทวีปแอฟริกานะครับผมจะเป็นแอฟริกากลางจนถึงประมาณแอฟริกาตะวันตกนะครับ เป็นด้วงที่มาจากทวีปแอฟริกาเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพวกนี้เนี่ยจะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราพูดกันถึงเนี่ยมันจะมาจากพวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับอเมริกาหมดเลยเนาะเนี่ยอเมริกาพวกช้างอะเมกาโซมาอเมริกาพวกตระกูลไดนาเทสก็อเมริกาใช่ไหม แล้วก็ไอ้พวกสามเขากับพวกไซโลทูปิสพวกเนี้ย ก็จะมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะแต่ตัวนี้เนี่ยมาจากแอฟริกาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ4ตัวเนาะที่เป็น rank A ที่พบได้เนาะในกลุ่มหรือว่าที่เขาซื้อขายกันเนี่ยอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีอยู่ advance ขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งเพาะไม่ยากเท่าไหร่ตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆเนาะอันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆเฉยๆเนาะถ้าอยากรู้ละเอียดลึกในแต่ละสปีชีส์เราต้องไปศึกษานะ โอเคแล้วอันนี้เรามาแบ่งปันความรู้กันต่อไป rank B rank B เนี่ยจะเป็น rank ที่ advance ขึ้นมาแล้วเพาะยากนะครับผมเพาะยากแล้วก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นิยมกันในหมู่ที่เป็นกลุ่มเลี้ยงด้วงที่แบบว่าเลี้ยงด้วงหายากๆอะไรเงี้ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มแบบเกี่ยวกับเลี้ยงด้วงหายากๆแล้วอะไรเงี้ยนะเฉพาะกลุ่มจริงไม่แนะนำให้มือใหม่เพาะนะไม่แนะนำหมายถึงว่ายังไม่แนะนำให้มือใหม่ลองเลี้ยงเพราะว่ามันเพาะยากนะครับ จริงๆที่แนะนำให้มือใหม่เลี้ยงเนี่ยจะเป็นแถบบน นะไอ้เนี่ยอันนี้เลี้ยงได้เลยเต็มที่เลยราคาถูกด้วยแต่บางทีมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ถ้ามือใหม่อยากแบบรู้สึกมีเงินขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วอยากลองเลี้ยงก็จะให้แนะนำเป็น Hercules Caucasus Atlas เนี่ยได้ไอ้ตัวนี้ไอ้พวกนี้ยังไม่แนะนำเพราะมันเพาะยากมันเป็นกวางไทยก็จริงแต่ว่ามันเพาะยากจริงๆแนะนำเป็น5อันบนถ้า5อันบนเนี่ย5ตัวเนี่ย มือใหม่เลี้ยงได้นะครับผมถ้ามือใหม่รู้สึกเบื่อกับไอ้2ตัวนี้เพราะมันแบบดูดิมันน่าเบื่อบางทีใช่ป่ะ ก็สามารถซื้อพวกเฮอร์คิวลิสสามเขาเนี่ยพวกนี้มาลองได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมตระกูลด้วงกว่างนะด้วงกว่างนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงด้วงครีมนะครับผมด้วงกว่างอย่างเดียวนะเนี่ยพวกนี้5ตัวเนี้ยมือใหม่ลองได้เลยนะครับผมถ้ามีงบหน่อยก็เฮอร์คิวลิสไปเลยถ้ามีงบหน่อยก็คอเคซัสไอชิลอนในตัวที่มันเป็นแบบฟอร์มเต็มไปเลยก็ได้ถ้าใครไม่มีงบก็ฟอร์มสั้นก็มีราคาก็ถูกลงมาเล่นได้ถ้าใครอยากได้ advance ก็มันเต็มฟอร์มอยู่แล้วนะแต่เต็มฟอร์มมันไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ใหญ่เท่าคอเคซัสเนาะ ก็ซื้อได้นะครับผมประมาณนี้นะ แต่ทางเรายังไม่มีขายนะบอกไว้ก่อนทางเรายังตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับผมมาจัดอันดับ tier list ให้นะประมาณนี้นะ ถ้ามีก็อุดหนุนกันด้วยนะทุกคนอุดหนุนกันด้วย โอเคมาที่ rank B ต่อนะครับผม
โอเคนะครับผมทั้งหมดนี่ก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่ได้ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลมานะครับผมใครมีความรู้ความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับและถ้าอยากสนุกไปพร้อมๆกับความรู้ไปกับด้วงและสัตว์ต่างๆนะแนะนำนะครับกดไลค์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ